กีจากคณะพี่เป็ด
ครับ
ซึ่ง
หรือว่าคุณเอ่อ
นายกสมาคมตลกแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่ผมรักและเคารพมาก
เหรอ
ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีคณะอยู่แล้วหลังจากไอ้ไอ้หนูหนีไป
ข้างล่าง
ไอ้โหน่งก็ออกมา แตกกระสันสั้นเซนครับแม้แต่ตลกของคณะพี่เป็ดเป็นถึงนายกเอง
ก็ยังแตกอีกไม่นานนะฮะคณะหม่ำก็คงจะแยกย้ายกันทำมาหากิน นะครับเพราะว่าพวกเราก็มีชื่อเสียงกันแล้วโหน่งก็มีละครเล่นแล้วแล้วก็มีรายการซุปเปอร์จิ๋ว
มึงมาจากไหนไอ้โหน่ง
ผมมาจากดินพี่
คนอย่างมึงรู้จักบุญคุณคนหรือเปล่า
ทำไม
มึงพูดอย่างเงี้ยมาอยู่กับกู แล้วก็นี่มึงดูตัวอย่างไอ้เท่งสิ
ทำไมอ่ะ
มึงมาจากไหนไอ้เท่งมันยังรู้จักบุญคุณคนเลยเมื่อก่อนมึงชื่ออะไรเมื่อก่อนจะไม่ชื่อเท่งด้วยซ้ำ
ตู้ตู้
ไอ้ตู้
ไอ้ตู้
ไอ้พง
ไอ้พงไอ้ศักดิ์จนมาเปลี่ยนเป็นไอ้เท่ง
มีมีแต่ไอ้ตู้กับไอ้พงไอ้สัตว์นี่ไม่มี
ไอ้ศักดิ์ไง
อ๋อไอ้สัตว์
พงศักดิ์ใช่ไหมล่ะ
เปรียบเสมือนกับไอ้สัตว์แหละเพื่อนๆเรียกไอ้สัตว์เมื่อก่อนนู้นน่ะ
นั่น เห็นไหมล่ะ
เห็นพี่
มันยังไม่พูดเหมือนอย่างมึงเลย
เขากตัญญูอะไรล่ะพี่
มันยังไม่เคยคิดเลยว่าเออมันจะไปไหนไปอยู่ที่ไหน
รู้จักที่มาไง
นั่นไง
แต่ก่อนทำอะไรพี่
ขี่สำล้อปั่นสำล้อ
ที่ไหน
สวรรคโลกสุโขทัย
สุโขทัย
มาเป็นเท่งได้เพราะ
ความกตัญญูพี่หม่ำเนี่ยไอ้ควายเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยเป็นควาย
อืม
โง่อย่างควาย
เห็นไหม
พ่อแม่นี่โง่ควายเลยนะ
อืม
แต่ทำไมเป็นควายล่ะเมื่อก่อนเนี่ยควายตลอด
อืม
คนพ่อคนแม่เนี่ยควายโง่อย่างควาย
กว่ากูจะมีขึ้นมาอย่างนี้
เป็นควายมาก่อน
ไอชาติหมา มึงให้กูพูดบ้างสิ
ก็จะบอกว่าพี่เมื่อก่อนนี่มันลำบากแย่ไง ท่านรู้ประวัติเขาไหมครับ
เขาทำอะไร
ทำไมถึงชื่ออาแปะ
อ่า
เป็นคนสัญชาติจีนท่านผู้มีเกียรติครับมณฑลสัวเถานี่คือแหล่งกำเนิดเกิดเด็กคนนี้ครับ
อืม
แผ่นดินจีนประชากรมันเยอะเกินไปสู้เมืองไทยไม่ได้หรอกอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร
เขาเป็นคนจีนแท้ป่ะฮะ
ใช่
จีนแท้นะครับ
แซ่เลียง
ว่ายน้ำมาครับแม่น้ำแยงซีเกียง
โอ้
มาโผล่ที่แม่น้ำห่วงโห แล้วก็มาทะลุที่แม่น้ำสารวินใช่ไหม
ข้างขวานี่หนีบเสื่อ
ข้างซ้าย
หนีบหมอน
เท้า
พยุงน้ำ จากแม่น้ำแยงซีเกียงมาอะไรแม่น้ำเลยนะ
ไอ้ แม่น้ำสารวิน
สุดท้ายมาโผล่ที่วารินชำราบ
โอ้โห
อ่ะไป
มันได้โผล่ได้ไงวะวลิน
ตอนแรกแกดีอยู่แล้วไอ้ชิบหาย
จากวันนั้นครับอาแปะใช้เวลาเจ็ดปีเต็มๆอยู่อีสาน แผ่นดินกันดาร
ใช่
มาอยู่กรุงเทพไม่ถึงสิบปีครับท่านจากเสื่อผืนจากหมอนใบครับ
เดี๋ยวนี้
หายแล้ว
ซื้อใหม่
ไม่มีที่นอนนอนดิน
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้นะไม่ได้ มันไม่หาวะ
ไม่ครับ
มึง มึงอย่าพูดดีกว่าเดี๋ยวเขาส่งให้ดีกว่า
ไม่ธรรมดามัน เออ
และอีกคนหนึ่งครับอยากจะขอฝากไว้หน่อยนะครับท่านคงจำเขาได้เมื่อก่อนเคยอยู่กับคณะเด๋อดอกสะเดา
ใครครับเนี่ย อือฮึ
และเคยอยู่กับหลายๆคณะนะครับสี่ลิง ถ้าท่านจำไม่ได้จะท้าความอีกนิดหนึ่งครับทุกมีเกียรติครับ
ครับ
หนูเชิญยิ้มเล่นลิเกอยู่
อันนี้ของจริงนะครับ
เป็นผู้ดึงหนูเชิญยิ้มขึ้นมา จตุรงค์เล่นคาบาเล่อยู่เป็นกระเทยไม่เอาไม่พูดคนนี้เป็นคนดึงขึ้นมาครับ ทั้งหมดนี้สองคนนี้ได้ดิบได้ดีแล้วแต่ทำไมเขาถึงไม่ได้ดิบได้ดีครับ ถามว่าเพราะอะไรครับพูดเลยครับ
เพราะสบายใจครับ
ดูใหม่ครับเตรียมตัวหากัน เมื่อกี้เราไม่ได้นัดกันเพราะเราเป็นตลกที่เล่นกันสดๆคณะเป็ดเนี่ย
เอา
เปิดห้องคุยกันเลย
ไม่มีคุยครับคณะเป็ดก็เล่นสดๆครับสมัยที่ผมอยู่ครับ
สดพ่อมาเป็นคุย
สดแม่งไอ้สัตว์ เดี๋ยวว่าพี่เป็ดนี่ตบแม่งเฮีย
ไม่รู้นะกูรักสันโดษเว้ย ยังไงยังไงกูก็มีลิเกกูสำรองแล้วล่ะ
ขุนไม่ขึ้น
อ่า
ดังนิดดังหน่อย ยะโส
มึง ด่าแม่ด่าพ่อแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้คนไม่มีความคิด
กูอยู่เข้ามากี่ปีนะสี่ห้าปีกูเคยอย่างมึงไหมเนี่ย
มึงอยู่พี่เป็ดอะมึงทำอะไรไอ้มีแต่ไอ้หนูเล่นมึงก็อยู่ข้างหลังคอยสะดุ้งแอะ
ทุกสิ่ง
แอะแอะไอ้หนูดังอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
ทำไม กูอยู่พี่เป็ดกูสบายกว่ามึงเยอะ
มึงเงียบได้ไหมเนี่ย
คนอย่างผมเงียบยากพี่ถ้าทะเลาะใครยาว
โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ก็ถีบยอดหน้าแม่งเลย เอ้ยแม่งเอ้ยชิบหาย มึงเคารพเขาไหมเนี่ย มึงเคารพเขาไหมเนี่ย
มันจะใครเคารพใคร มันจะใครเคารพใครล่ะ
ชิบหายก้าวร้าวตลอด
ตลอดเลยมันเคยเคารพใครฮะ
เงียบไปแล้วมันเงียบแล้ว
มันเงียบอยู่แล้วกูว่าไม่เงียบแล้วตอนเนี้ย
ไม่หรอกผมเป็นพี่ผมก็น้อยใจพี่
น้อยใจพ่อมึงหลวงพ่อคูณกูทุดงแล้วเนี่ย มึงมาปัดไปปัดมาอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนเป็นโหน่งโหน่งเฮียอะไรนะเดี๋ยวนี้เป็นโหน่งชาติชาติหน่อยแม่ง
โหน่งเชิญยิ้ม
ไอ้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 ควาย แม่งเอ้ยไอ้ไอ้ เฮีย
มึงไปคุยมันไป
คนอย่างมึงไม่เจริญละไอ้สัตว์
แม่งเต็มเต็มเลยเอา